ห่างหายไปนานทุกคนลืมหรือยังคะ ห่างหายไปรอบนี้รู้สึกว่าอาการป่วยจะหนักขึ้นเยอะมาก วันนี้เดี๋ยวเรามาแกะพัสดุกันนะคะ ของที่สั่งมาจะเป็นหมอนโรงแรมค่ะ เราเป็นคนที่ไม่ชอบนอนหมอนที่นุ่มเกินไปแล้วก็แข็งเกินไปค่ะ เรารู้สึกว่าหมอนแบบนี้กำลังตอบโจทย์สำหรับเราเลย แต่น้องก็ยังมีความนุ่มๆอยู่นะคะ แต่ว่าจะไม่ได้นุ่มเกินไป มาค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหมอนใหม่กัน สังเกตได้จากหมอนเก่าของเราเลยนะคะ ว่าเป็นหมอนที่ไม่ได้นุ่มเลยค่ะ มีคนถามเกี่ยวกับราวตากผ้าข้างหลังเยอะมากค่ะ ว่าทำไมเราไม่เอาออก คือเราจำเป็นต้องเก็บเอาไว้ค่ะ เวลามัดมุ้งก็จะได้มัดตรงที่เราตัดผ้าค่ะ แต่ก่อนเราไม่ได้นอนมุมนี้ค่ะ เราจะแขวนเสื้อผ้าไว้ด้านหลัง แต่ว่าวันนี้เปลี่ยนมุมนอนนะคะ ก็เลยต้องจำเป็นใช้ตรงนี้มัดมุ้งไปก่อน เย่ เราเปลี่ยนหมอนเสร็จแล้วนะคะ ระหว่างนี้เราก็ไปหาอะไรกินกันก่อนนะ เที่ยงนี้อยากกินอะไรเผ็ดๆร้อนๆนะคะ ก็เลยกินมาม่าเผ็ดไปเลย เราชอบกินมาม่าเผ็ดมากเลยค่ะ สั่งจนตอนนี้ท้องจะเป็นกระเพาะอักเสบแล้ว แต่ว่าสั่งมาก็จะไม่ได้กินบ่อยนะคะ นานๆจะกินที เสร็จแล้วเราก็จะกินข้าวปลุกงาตามลงไปด้วย นี่ยืดๆแบบนี้เลย หลังจากนั้นว่างๆ เราก็เลยเอาไฟประดับมาติดห้องเราค่ะ เดือนธันวาใกล้วันคริสต์มาสแล้วนะคะ เดี๋ยวมาตกแต่งห้องกัน แกะไฟประดับกินเวลาไปหลายชั่วโมงเลย หลังจากที่เสียเวลาแกะไปตั้งนานก็ติดได้แล้วค่ะ หลายๆคนถามถึงเรื่องรีโนเวทห้องนะคะ ช่วงนี้เรายังไม่ได้รีโนเวทห้องต่อนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้งานเราค่อนข้างเยอะค่ะ ไว้เมื่อไหร่เรารีโนเวทต่อ เราค่อยมาอัปเดตต่อนะ